สวัสดีค่ะ พบกับหลิวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดกันต่อในเรื่องของการเขียนนะคะ โดยถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่หนึ่งลองลองดูตอนที่หนึ่งได้เลยจากข้อมูล description ข้างล่างนะคะ ในส่วนของที่สอนในเรื่องการเขียนเนี่ยนะคะ จริงๆมันอาจจะเหมือนว่าเป็นเน้นสอนเรื่องการเขียนนิยายหรือว่าแนวบันเทิงคดีมากกว่าเนาะในเบื้องต้น แต่ว่าผ่านไปสักพักหนึ่งพอพอพูดถึงเรื่องนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวหลิวจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเขียนแบบ Content Marketing แล้วก็การทำบทความนะคะ เพราะว่าโดยโดยส่วนตัวจริงๆแล้วก่อนปัจจุบันนะคะหลิวค่อนข้างจะทำเกี่ยวกับ Content Editor Content Marketing อะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ว่าก่อนก่อนหน้าที่จะมาทำส่วนนี้เนี่ยหลิวก็ทำในเรื่องของนวนิยายเนาะก็คือเรียนมาทางด้านนี้ก่อน แต่ว่ามาเปลี่ยนตัวเองในตอนหลัง เพราะรู้สึกว่า <laughs> นิยายนี้มันค่อนข้างใช้อารมณ์ศิลปินค่อนข้างสูงเหมือนกัน แล้วก็ใช้จินตนาการค่อนข้างสูงหลังๆเราเลยผันตัวมาอีกสายหนึ่งมากกว่าเนาะ โอเคค่ะ ก็อันนี้จะมาต่อในส่วนที่ชื่อว่าอะไรอะ เวิร์กช็อป เวิร์กช็อปที่สอง เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราเราได้ให้ลองทำเวิร์กช็อปที่เวิร์กช็อปที่หนึ่งไปอะค่ะ ที่ให้อ่านนิยายประมาณสิบเรื่องอะไรเงี้ย ที่เวิร์กช็อปที่ชื่อว่าอ่านหวังผลนะ เริ่มที่เวิร์กช็อปที่สอง การอ่านตามสำนักพิมพ์นะคะ ก็คือตรงเนี้ยเราจะเจาะจงสำนักพิมพ์ไปเลย อย่างเวิร์กช็อปแรกเนี่ยเราเราจะไม่เจาะจงนะ แต่เราขอให้ทำเวิร์กช็อปที่หนึ่งก่อนนะ อย่าข้ามมาทำเวิร์กช็อปที่สองเลยเนาะ ก็คือทำเวิร์กช็อปที่หนึ่งไปก่อน ถ้าใครยังไม่ได้ทำก็คือย้อนไปดูตอนที่หนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าใครทำแล้วโอเคเรามาต่อกันที่เวิร์กช็อปที่สอง ซึ่งตรงเนี้ยก็คือเวิร์กช็อปที่สองนี้จะมีชื่อว่าการอ่านตามสำนักพิมพ์นะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเจาะจงแล้วค่ะ อย่างแรกถ้าใครแบบว่ารู้แน่ๆว่าฉันอยากจะเป็นนักเขียนแน่นอน และจะเขียนแนวไหน คือสามารถหาแนวทางของตัวเองได้ รู้ว่าตัวเองชอบแนวไหนเนี่ย เราก็อยากจะลองให้เจาะจงสำนักพิมพ์ไปเลย ลองลองไปหาดูว่ามีสำนักพิมพ์ไหนบ้างอะค่ะ ที่มีหนังสือแนวนี้ แล้วก็สำนักพิมพ์นั้นๆอะ คือเขายังไงล่ะ แนวการเขียนเขาเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าในใจแบบเรามีสำนักพิมพ์เดียวที่เราอยากจะส่งต้นฉบับเนี่ย ก็ให้ดูแค่ที่เดียว แต่ว่าถ้ามีหลายที่ก็ลองดูหลายๆสำนักพิมพ์นะคะ โอเคค่ะ มาลองยกตัวอย่างกันนะ อย่างเช่น เราสนใจสำนักพิมพ์กอไก่ โอเค เราก็จะอ่านแต่สำนักพิมพ์กอไก่ อ่านสักสิบเล่มเลยของสำนักพิมพ์กอไก่ สำนักพิมพ์เดียว แต่ว่าคะนักเขียนนะคะ แต่ถ้าเราสนใจอีกสำนักพิมพ์หนึ่ง สำนักพิมพ์ขอไข่ด้วย เราก็อ่านของสำนักพิมพ์ขอไข่ด้วย แต่ต้องอ่านสิบเล่มเหมือนกัน แล้วก็คะนักเขียน ดังนั้นถ้าหากว่าเรามีสำนักพิมพ์ที่สนใจ สามสำนักพิมพ์เนี้ยมันก็จะเป็นสามสิบเล่มนะ แต่ว่าถ้าเรามีแค่สำนักพิมพ์เดียวก็อ่านแค่สิบเล่ม แต่ว่า ขอให้ค้านักเขียนนะคะ จริงๆจะอ่านได้เยอะกว่านั้นมันก็จะดี มันจะทำให้เราได้อะไรมากกว่านั้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำแบบฟอร์มเดิมเลย ก็คือทำทีละแผ่นทีละเล่ม แต่ถ้าใครบอกว่าเชี่ยวชาญมาจากการทำเวิร์กช็อปที่หนึ่งแล้วเนี่ย ก็คือ ถ้าสามารถจับประเด็นเองได้แล้วค่ะ จะจับประเด็นเองเลยก็ได้ แล้วก็แค่เปรียบเทียบว่าสำนักแต่ละสำนักพิมพ์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โดยรวมแล้วสำนักพิมพ์ไหนสนุกกว่า หรือว่าเหมือนกันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครทำสำนักพิมพ์เดียวก็คือ พยายามจับแนวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาให้ได้อะค่ะ แล้วก็ลองดูว่าเนื้อเรื่องที่เขานำเสนออะมันเป็นลักษณะไหน จริงๆอะถ้าทำแค่สิบเล่มอะมันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลชัดเจนเท่าไหร่ ก็คืออยากจะแนะนำให้ให้ลองทำมากกว่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าค้าสำนักพิมพ์ได้อย่างถ้าใครสนใจแนวรักโรแมนติกเนี่ยมันถ้าหากว่ามันมีหลายสำนักพิมพ์ที่ทำเรื่องนี้อยู่นะ ก็ลองเอามาวัดกันดู มันจะทำให้เราเห็นแบบว่าเอกลักษณ์ความแตกต่างของแต่ละสำนักพิมพ์นะคะ ดูให้สำนักพิมพ์นี้เขาโดดเด่นเรื่องนี้ในขณะที่อีกสำนักพิมพ์หนึ่งเขาโดดเด่นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือลองติดตามข่าวสาร ลองติดตามหนังสือใหม่ๆของเขาที่ออกมาเรื่อยๆว่าแบบเขาออกหนังสือแนวไหน ตอนนี้เขารับต้นฉบับแนวไหน แล้วก็อย่างที่หลิวบอกไปว่าวิธีการง่ายๆเนี่ยคือโอเคถ้าเรามีทุนมากเนี่ย การที่เราจะไปซื้อมาเลยมันก็ดีอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆซื้อเก็บไว้มันก็ดีนะ เพราะว่ามันถ้ายิ่งได้เราเจอเล่มดีๆอะค่ะ มันจะทำให้เรามาเปิดอ่านได้เรื่อยๆ แต่สำหรับใครที่บอกโหอ่าน สามสิบสี่สิบ เล่มจะให้ซื้อเนี่ยไม่ไหวแน่ๆ ก็ไปที่ห้องสมุดแล้วก็ลองยืมมาดูแล้วถ้าเราเจอเล่มไหนที่มันถูกใจจริงๆอะ ก็ ไปซื้อมานะคะ โอเคมาต่อกันด้วยเวิร์กช็อปที่สามกันเลยแล้วกันเนาะจะได้จบๆไปเลยสำหรับ ตอนเริ่มต้นการเขียนนะนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ลงมือเขียนกันเลยนะ พูดจริงๆ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีในตอนต่อไปก็คือมันคือตอนนี้มันเป็นตอนสำหรับมือใหม่ก็เลยแบบไม่อยากให้ลงมือเขียนกันเลยอะค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าใครคิดว่าเออตัวเองคล่องแล้วอะไรเงี้ยเชี่ยวชาญแล้วก็ก็ข้ามตอนนี้ไปได้ แต่สำหรับใครที่แบบ คือทำไมต้องต้องมาฝึกเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ ฝึกเวิร์กช็อปการอ่านอะไรเงี้ย เพราะหรือว่าหลักๆที่จะทำให้ เราอะแตกต่างจากคนอื่นแล้วจับเคสของคนอื่นได้เลยอะมันก็คือ การที่เรารู้ว่า จุดดีจุดด้อยของในแต่ละสิ่งที่เรามาทำอยู่คืออะไร แล้วเรารู้มันตั้งแต่แรกอะค่ะ พอเราจับเคสตรงนี้ได้ตั้งแต่แรก ต่อให้เราจะไปวางพล็อตยังไง หรือเราไม่เคยวางพล็อตเลย เราจะไปวางธีมเรื่องยังไง หรือไม่เคยวางธีมเรื่องเลยก็ตาม มันจะทำให้เรามีทางออก ก็คือเวลาเขียนเรามันจะไม่ตันนะนะคะ โอเค มาดูเวิร์กช็อปที่สามนะคะ เวิร์กช็อปที่สามก็คือการเจาะจงผู้เขียนนะคะ ก็คือก็คือบอกเลยว่าขอให้ทำอันนี้เป็นอันสุดท้าย โดยวิธีเนี่ยจะทำได้สองแบบ ก็คือจะเลือกเป็น ผู้เขียน ที่เราชอบงานของเขา กับผู้เขียนที่เราไม่ชอบงานของเขาเลย แต่ว่าตรงนี้มันจะมีข้อแม้ก็คือเลือกให้มันเป็นงานเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบ ฉันชอบรักโรแมนติก ฉันไม่ชอบแฟนตาซี ฉันไปเอาฝั่งหนึ่งไปรักโรแมนติก อีกฝั่งหนึ่งฉันไปเอาแฟนตาซีอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เนาะ ก็คือให้เลือกเป็น ถ้าเราเลือกที่จะเป็นเล่นธีมรักโรแมนติก ก็คือเลือกผู้เขียนสองท่านที่เขียนรักโรแมนติกทั้งคู่แนวเดียวกัน แต่ว่าเลือกคนหนึ่งที่เราชอบกับอีกคนหนึ่งที่เราไม่ชอบนะคะ นะสำหรับสำหรับตรงนี้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้เขียนบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เขียนหลายเล่ม ก็คือบางทีถ้าเขาเขียนแค่เล่มเดียวเนี่ยก็เอามาแค่เล่มเดียว ใคร ถ้าเกิดผู้เขียนคนไหนมีหลายเล่มก็เอามาหลายเล่มนะ เอามาหลายเล่มนะคะ แล้วก็เอามาจัดกลุ่ม แล้วก็จับแยกกันว่า เอาจริงๆแล้วอะ ตรงเนี้ยหรือจะบอกว่าเอาจากเวิร์กช็อปที่หนึ่งแล้วก็เวิร์กช็อปที่สองอะไรมาทำไม่ต้องอ่านใหม่แล้ว แค่เอามาจับกลุ่มประเภทใหม่แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เขียนลงในกระดาษ list ไว้ว่าเรื่องเนี้ยคือเรื่องที่เราไม่ชอบ และเรื่องเนี้ย คือเรื่องที่เราชอบ หลังจากที่ list รายชื่อเสร็จเนี่ยก็หยิบแผ่นที่แยกเป็นเล่มๆไว้อะค่ะ ออกมาดูว่าเรื่องที่เราชอบเนี่ยมันมีอะไรที่เหมือนกัน แล้วเรื่องที่เราชอบเนี่ย ขอโทษค่ะ เรื่องที่เราชอบมันมีอะไรที่เหมือนกัน แล้วก็เรื่องที่เราไม่ชอบเนี่ยมันมันมีอะไรที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สองประเภทนี้มันแตกต่างกันยังไง โอเคค่ะ สำหรับใครที่ทำครบทั้งสามอย่างนี้แล้ว แล้วก็ทำได้สำเร็จเนี่ย ก่อนเริ่มเขียนเนี่ย หลิวก็เชื่อว่าน่า น่าจะเขียนงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็พบแนวทางมากขึ้น มีเทคนิคมากขึ้นด้วยนะคะ หลิวจะบอกว่าจริงๆมันมีเทคนิคมากมายเลยที่จะสอนว่าเขียนยังไงให้น่าสนใจ เขียนยังไงให้โดนใจ จริงๆแล้วมันอ่านไว้ มัน มันช่วยเราได้เยอะเลยนะ แต่ว่าอะไรก็ไม่เท่าแบบเราได้ลงมือทำเอง คือถ้าเราได้หามันเองเนี่ย พบมันเองเนี่ย สิ่ง สิ่งที่เราได้เลยคืออย่างโอเค ถ้าเราไปหางานของคนอื่น เราไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ลงมือทำเองเลยอะ มันก็จะเหมือนเราเดินตามรอยคนอื่นไปจริงไหม แต่ว่าถ้าเราได้ลงมือหาเองเนี่ย คุณจะค้นพบสิ่งหนึ่งที่ คนทั่วๆไปอะ ถ้าเขาไม่เจอตรงเนี้ย มันก็จะไม่โดดเด่นขึ้นมา มันก็จะเป็นแบบเส้นตรงๆ ตรงๆ เหมือนคนอื่น เหมือนคู่แข่ง แต่ตรงเนี้ย ถ้าคุณทำอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณจะค้นพบคือจะค้นพบเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วเวลาที่เราเขียนออกมาค่ะ มันจะมีความ เป็นตัวของเราอยู่ในผลงานของเรา ซึ่งจริงๆ โอเค ผลงานเยอะๆทุกวันของหลิวทุกวันนี้มันอาจจะไม่ใช่นิยาย เพราะว่าหลิวมาทำทั้ง article ทั้งบทความทั้งคอนเทนต์ แต่หลิวเคยสังเกตว่าต่อให้เป็นเนื้อหาเดียวกันเนี่ย แปลมาจากที่เดียวกัน แต่สิ่งที่มันจะแตกต่างคือเอกลักษณ์ทางการใช้ภาษา มันจะต่างกันแล้วข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันคือพอเรามีเอกลักษณ์ที่มันเป็นตัวของเราอะค่ะ คนอ่านเขาจะอ่านของเราเรื่อยๆ ก็คือยังไงเขาก็จะไม่ไปที่อื่นน่ะ เขาก็จะตามเราอะไรอย่างเงี้ย ก็คืองานเขียนนวนิยายอะไรเงี้ย บันเทิงคดีก็ ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราสามารถหาเอกลักษณ์ของเราเจอ หาความเป็นตัวของเราเจอเนี่ย ผู้อ่านเขาก็จะตามเราไปเรื่อยๆ เขาก็จะจำได้ว่าเราคือใคร จริงไหมคะ โอเค อย่าง แล้วโดยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย สไตล์ของของตัวเราเองเนี่ย มันก็จะอยู่ในงานเขียนของเราโดยไม่รู้ตัว และถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนจนมันเริ่มชินแล้วอะค่ะ คราวหลังเราก็ไม่ต้องมาอ่าน แล้วก็จดทีละเป็นแผ่นๆแบบนี้อีก บางครั้งคือเราอ่านปุ๊บอะ เราจะรู้ปั๊บเลย เราจะรู้เลยว่า อ๋อ แนวนี้ตรงไหน แนวนี้ต้องเติมตรงไหน แบบ อย่างบางทีอะ จะเคยสังเกตถ้าบางคนที่อ่านมาเยอะๆ แล้วไปซื้อหนังสืออะ บางคนเขาอ่านแค่ปกหน้าปกหลัง เปิดกลางเล่มคือเขาจบแล้ว เขารู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจ ไม่น่าสนใจ มันก็จะคล้ายกัน พอเราทำอย่างนี้เราก็จะมีเซนส์แบบนั้นมาโดยไม่รู้ตัวนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันอีกหน่อยจะจบแล้ว จริงๆก็เป็นการส่งท้ายนะ จะขอส่งท้ายด้วยปรัชญาสามก๊กนะ ที่แบบหรือว่ามันใช้ได้ทุกสถานการณ์เลย แล้วหรือก็แบบใช้อยู่บ่อยๆกับชีวิตของตัวเองก็คือ รู้เขารู้ลบ รู้เขารู้เราลบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งนะคะ ก็คืออยากเก่งต้องเรียนรู้จากคนเก่ง แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นก็คืออย่าเลียนแบบอย่างเด็ดขาด หลิวก็เลยบอกว่าห้ามทำเวิร์กช็อปที่สามก่อนอันอื่นโดยเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเราไปรู้เรียนรู้จากงานเขียนของใครสักคนนะคะ มันจะฝังใจเรา แล้วเราก็จะดึงความเป็นคนคนนั้นอะมาใส่ในตัวเราโดยไม่รู้ตัว ได้รับอิทธิพลมาจากคนคนนั้น แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าใครซีเรียสแบบไม่อยากจะรู้สึกว่าเป็นเงาของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือห้ามทำเวิร์กช็อปที่สามก่อนนะ ให้ไปทำไล่มาจากหนึ่ง สอง สามเนาะ โอเค แล้วก็ ข้อเสียอย่างหนึ่งของมันเนี่ย ที่ที่ไม่อยากให้ทำเวิร์กช็อปที่สามนะคะ ก็คือสุดท้ายอะหลิวคิดว่ามันจะทำให้เราหาตัวเองไม่เจอ แล้วก็ อย่างที่บอกอะมันจะกลายเป็นเงาของคนคนนั้น ดังนั้นก็คือลองเริ่มต้นจากความหลากหลายก่อนดีกว่า แล้วค่อยตีตีวงให้มันแคบลง แคบลง จนเราค้นพบว่าเนี่ยแหละคือตัวของเราจริงๆนะคะ คือรูปแบบผลงานคือเอกลักษณ์งานของเราจริงๆ ระหว่างทางเนี่ย ที่จะเขียนต่อไปก็คือจะบอกไว้ก่อนมันก็จะยังพบอุปสรรคอีกมากมายเหมือนกันนะ แต่ว่า มันก็ต้องได้ลองพยายามอะค่ะ ถ้าเราพยายามดูแล้วพอมันมันก็จะเหมือนกับ เป็น skill ของเราไปในตัวเนาะ โอเค ก็ตามนี้นะคะ ก็คือต่อไปก็เราก็จะมาค้นพบปัญหาที่ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี เขียนยังไงไม่ให้ตัน เขียนยังไงไม่ให้ออกทะเล บรรยายฉากไม่เป็น บรรยายบรรยายฉากไม่ดีอย่างเงี้ย เราจะแก้ไขยังไง ก็เดี๋ยวจะลองมาแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟังอีกนะคะ ส่วนเนี่ยมันเป็นวิธีการที่หลิวใช้กับตัวเอง แล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะได้ผลกับตัวเองเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้ฟัง ก็แค่อยากจะลองแชร์วิธีการ แล้วก็อยากจะลองให้ ถ้าใครจะลองเอาไปใช้ดูก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไร แต่ก็จะมาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครใช้แล้วมันได้ผลยังไงก็ลองเล่าเล่าให้ฟังบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ